สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ มาดู น้องพรรณรายนะคะ มาชมน้องพรรณรายนะคะ สาวน้อยนะคะ สาวน้อยน่ารักของเรานะคะ มาดูความน่ารักนะคะ ความสุขสนของน้องนะคะ แม่แม่จ๋า ดูนะคะคุณตาทำที่นอนให้นะคะทำที่ให้น้องนอนนะคะ น้องชอบจริงๆนะคะ ที่นอนตรงนี้นะคะ ดูสิคะดูสิคะ น่ารักสุดๆเลยนะคะ น้องจะเล่นนะคะ ตามประสาเด็กๆนะคะ ยังไร้เดียงสาอยู่นะจ้าแม่แม่ขายังไร้เดียงสานะคะ เอาไม่ใช่หลับแล้วบลูก เอา ทำไมจะหลับง่ายหลับตายขนาดนี้เนาะ โอ้จะหลับใช่ไหมจ้าอ๋อยังจ้ายังค่ะ หนูยังไม่หลับค่ะแม่แม่ขาหนูเล่นอยู่จ้า โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะ นอนเถอะเดี๋ยวคุณยายจะไปเอบเอาเอบถ่ายรูปเอาหนู อ่า แอบถ่ายตอนหลับนะคะ นอนกลนไหมดูที่ น้องเล่นนะคะ เล่นตามภาษาเด็กๆนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้รุนแรงมากๆเลยโอ้รุนแรงมากๆเลยเอ้า กลิ้งไปกลิ้งมานะคะเหมือนลูกบอลนะคะ สุดจะน่ารักมากมากเลย ฝากแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องน้องพรรณรายนะคะ น้องพรรณรายเพิ่งมีช่องเล็กๆนะคะ ยังไม่ทันมีแม่ เอฟ ซี ติดตามเยอะนะคะ แม่แม่จ๋าฝากนะคะ ฝากกดติดตามให้กับน้องพรรณราย แม่ไข่มุกด้วยนะคะ สาวน้อยน่ารักมากนะคะ ไร้เดียงสามากๆเลยนะคะแม่แม่คะไร้เดียงสามากๆเลย โอ้โหดูที่ความน่ารักนะคะ เล่นไปตามเด็กๆนะคะจะเอ๋กับแม่ก็เล่มาจะเอ๋กับแม่ก็เล่ ชอบตรงนี้มากๆค่ะแม่แม่คะ ชอบมากๆเลยนะคะ ชอบเล่นนะคะ ชอบนอนกลิ้งนอนเกลืองนะคะ เอาละ เอาหญ้าไปปลูกบนหลังแล้ว เอาละ ปลูกบหญ้าบนหลังแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ หนูเอาหญ้าไปปลูกบนหลังแล้วนะคะ หนูเล่นอย่างมีความสุขเลยนะคะ ดูท่าหนูเดิน หนูท่าหนูยืนสิคะ ดูค่ะ หนูยืนนะคะ เอาละ หนูเล่น เอาละ สนุกมากเลยค่ะ ปลูกหญ้าบนหัวนะคะแม่แม่ค่ะ เอาหญ้าใส่บนหัวนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ จะเอ๊ะทำไมน่ารักอย่างนี้เนาะ ฮะ เล่นกับน้องทัพพรรณรายนะคะ เล่นทั้งวันก็ไม่เบื่อนะคะ ตุติตุติอะตุติ ได้ยินเสียงพี่เขาเขาร้องไหม ได้ยินเสียงพี่ร้องใช่ไหม เอาหูฟังใช่ไหมเอียงหูฟังเลย เอาดึงกระดิ่งตัวเองให้ดังนะคะ ดึงตัวเองนะคะ เอาหญ้าไปปลูกบนหลังแล้วก็ดึงกระดิ่งนะคะ น้องเขาก็เล่นตามภาษาของเขานะคะ สุดจะน่ารักเลยนะคะ คุณแม่คะ ดูสิคะ สุดที่จะทำไปนะคะ แต่ละท่านะคะ ไม่เหมือนกัน <laughs> เอ้ย ทำตึม อืม ความสุขสนของน้องนะคะ สุขสนมากๆเลย กำลังอยู่ในวัยน่ารักนะคะแม่แม่ค่ะ กำลังอยู่ในวัยน่ารักค่ะ ยกมือยกไม้นะคะ โบกไปโบกมานะคะ ไปเล่นไปลูกไป จะเอเบบี้ไปเล่นนะลูกนะ เล่นให้สนุกเลยนะคะ เล่นออกกำลังกายตอนค่ำนะคะ เหนื่อยแล้วใช่ไหม น้องพรรณรายเหนื่อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ เหนื่อยหรือเปล่าคะ ดูทำดูทำ อู้ได้ทุกท่าเลยแม่แม่จ๋าได้ทุกท่าเลยค่ะ ไม่รู้ท่าอะไรเป็นท่าอะไรนะคะ สาวน้อยน่ารักของเรานะคะ สาวน้อยน่ารัก มีท่าอะไรมั่งลูกกี่ท่าแล้วเนี่ยฮะ ท่านั่งท่านอนท่าวิ่งท่าเดิน ไหน ไหนคนสวยไหน อืมเสพทรายใส่มาทางยายทำไม ปลูกหญ้าบนหัวเหรอ นอนอีกไหมเล่นอีกไหม กลิ้งไปกลิ้งมาอีกไหม เดินไม่หยุดเดินไม่หย่อนค่ะขยันเดินมากๆก็น้องพรรณรายนี่แหละค่ะ บุญลูเอ้ยหยุดยางในลูกบุญลู บุญรู้ ไหนบุญรู้อยู่ไหนนะ ไหนไหนบุญรู้อยู่ไหนเนาะ บุญรู้อยู่ไหนจ้า โอ้ยมาแล้วรู้ชื่อตัวเองอีกบุญรู้ไหนไหนไหนดื้อดื้อรู้อีก รู้อีก รู้ชื่อตัวเองอีก เดินไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเดินได้ทั้งวันเลยค่ะ สาวน้อยร้อยไมล์ใช่ไหม ไปแข่งมาราธอนได้แล้วน้องพรรณราย ไปแข่งกีฬาได้แล้วเรา เสกดินเสกทรายได้ทั้งวันเลย ปลูกหญ้าบนหัวแล้วใช่ไหมคะ เอาหญ้าไปปลูกบนหัวแล้ว สาวน้อยอ่อนแอนนะคะ ก็จะครบแล้วค่ะ จะครบหนึ่งเอ้ยจะครบสองปีแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบแปดก็ครบ สองปีแล้วจ้า นี่นี่เดือนนี้ละค่ะ เดือนครบปีของน้องนะคะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นวันคลอดวันเกิดของน้องลืมตา มาดูโรคนะคะ โอ้โห อย่ารีบเดินที่เข่าอ่อนอย่างนั้นแหละ เอ๊ะเด็กเอ้ยเด็กน้อย จะครบวันเกิดของเธอแล้ว ใช่ไหมคะ หนูจะเป็นสาวแล้วเอาเสพเข้าไปโยนเข้าไป เอาโยนเข้าไปเอา เล่นดินเล่นทรายนี่เก่งเลยนะคะเสพดินเสพทรายนะคะ เก่งมากๆค่ะ สวัสดีจ้า ฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สับตะไคร้ให้กับช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะค่ะคลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าก็ติดตามชมน้องพรรณรายใหม่นะคะ ก็ขอกราบสวัสดีจ้า